ຍົກໃຫ້ເລີຍ ນີ້ເປັນພະເອກເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປານນັ້ນບໍ່?
ເອົາ ລໍໄດ້ນີ້ ຂອງແທ້ໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດູແລ ໂອ້ ຝົນແທ້ນີ້ເນາະ ຟ້າຝົນນີ້ຕົກຫຍັງຕົກກະເລຍແທ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕົກຕັ້ງແຕ່ມື້ຄືນຈົນຮອດເວລານີ້ເນາະ ຕອນນີ້ກະປະມານທ່ຽງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາມທີ່ເພິ່ນແຈ້ງມານີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ ພາຍຸເຂົ້າ ຟ້າຝົນຕົກມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປີດພາບເປີດກ້ອງມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທາງບໍ່ຊຽງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນນາມຕາງໜ້າ ໃນນາມເຂີຍຈາງ ກະຢູ່ຮ່ວມງານຈົນແລ້ວຈົນທົ່ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນງານບຸນແຈກເຂົ້າໃນທາງພໍ່ຕາຢູ່ບ້ານເຮືອນຊານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຽງຜູ້ຄົນ ຍາດພີ່ນ້ອງເພິ່ນມາຮ່ວມທຳບຸນ ສາທຸອະນຸໂມທະນາບຸນນຳກັບທາງພໍ່ຕາທີ່ລ່ວງລັບໄປແລ້ວ ກະສຽງກະຊິຊົນລະມຸນແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາພົບມາເຈີກັນຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບໍ່ຊຽງກະຊິໄດ້ຖ່າຍທຳອັບເດດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊົມຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນຈົນແລ້ວຈົນທົ່ວພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັນຍາກາດຜູ້ຄົນມາກໜ້າຫຼາຍຕາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ກ່ອນອື່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ທາງບໍ່ຊຽງເນາະ ຈັ່ງໃດກະຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ. ຍັງມີຢູ່ອີກສອງທ່ານສອງຄອບຄົວເນາະ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງແມ່ຄົນເກົ່າຄົນເດີມເນາະ ທາງແມ່ລາວີ ແລ້ວກໍທາງພໍ່ສິນທະວີເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ທາງບໍ່ຊຽງນີ້ເຮັດຕົ້ນກະພິດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຈຳນວນສອງຕົ້ນ ຕົ້ນລະ 1 ລ້ານກີບເນາະ. ທາງບໍ່ຊຽງກໍເຮັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລໍແຕ່ວ່າມື້ອື່ນມອບຖວາຍເນາະ ນຳກັນປະມານ 7 8 9 ໂມງເຊົ້າມື້ອື່ນເດີເນາະ. ແລ້ວກະຄອບຄົວຜູ້ທີສອງກະທາງແມ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ໄດ້ຊົດຊ່ວຍ ລ່າສຸດນີ້ກະເພິ່ນກະຊ່ອຍກິນທານນຳທາງພໍ່ຕາເນາະ ມາອີກຮອບນີ້ກະເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ທາງບໍ່ຊຽງນີ້ຈຳນວນ 2,000 ບາດ ໃຫ້ທາງບໍ່ຊຽງນີ້ຈັດແຈງຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ ຫຼືວ່າຂຶ້ນຢູ່ກັບປັດໄຈທາງບໍ່ຊຽງວ່າຈະຈັດແຈງແບບໃດເນາະ. ຈັ່ງໃດກະຂອບມຸກຂອບໃຈ ສາທຸອະນຸໂມທະນາບຸນນຳເດີເນາະ. ເອົາ ດຽວເຂົ້າໄປຮັບໄປຊົມບັນຍາກາດເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເປັນເວລາຕອນທ່ຽງ ທາງບໍ່ຊຽງກໍໄປຮັບທາງຍາມາແຕ່ບ້ານໂຄກປະຫວາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຄ້ງປະມານ 10 ກິໂລພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າທາງລັດນີ້ໄປມາບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄປມາຫາສູ່ບໍ່ໄດ້ ຟ້າຝົນຕົກແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຊ່ວງເວລາຕອນທ່ຽງ ຫຼືວ່າ 11 ໂມງ ທາງຍາເພິ່ນກະຊິໄດ້ສວດມົນ ແລ້ວກະສັນເຂົ້າເນາະ. ເອົາ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງຊົມບັນຍາກາດນຳກັນ.
ໂອ້ຍ ຈະຮືຂຶ້ນສູງຫຼາຍ.
มาแล้วอันมือจะขึ้นสูงหลาย
ยังนะฮือชูยังว่าลึกแท้
แล้วมายังแล้วเห็นดึงขึ้นดึงขึ้นอยู่
กี่ตมเลยกี่พุ่งใช้สินล่อเนาะ โอ้นี่แหละพี่น้องเนาะบรรยากาศ สุดลายนี่ก็จะเน้นเนาะ ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยผู้ชายก็อีกอยู่โซนในพุ่น
ผู้หญิงแล้วมา
นี่แหละเนาะคนมาโมบุญนำ สบายดีเด้อท่านเนาะ โอ้ ช่วงค่ำๆแรงๆก็ยังจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะ
บรรยากาศเย็นน้ำเย็นก็มีกิน
โอ้พระเอกเนาะ ยกให้เป็นพระเอกเลยเด้นี่
พระเอกบ่
พระเอกเลยสร้างเตี้ยนี่ดูแลงาน ทางลูกพี่เนาะ โดยเนาะน้ำกันทั้งบอดี้ ขออนุญาตเนี่ยคือเจ้าแบกยังมากินนี่
กระสอบแข็ง
ฮะ
กระสอบแข็ง
เฮ้ย
ไม่เป็นเลือดจนมือจะออกเลือดวะ มันแข็งดิ
นี่บ่
แม่
โอ้
กระแลมก็มี คนแช่ไว้หรอบ่
กระแลม นี่แหละมาใส่พี่ดูแลมานั่นกัน
บอกให้มันใส่ช่องฟิตเลย มันบอกว่าตั้งเจกก็ใช่ แต่มันจะเปื่อยบ่ยัง
รอทางอันย่าเพิ่นชันเขาแล้วบ่แล้วจังแจกทีเดียวเลยเนาะ
จังหวะ ไปซื้อมาหลายแต่อยู่
อ๋อ
แช่แล้วก็ได้
แช่เบิดนั่นแหละเนาะ น้ำเฮาเป็นนี่ได้บ่ดีกะพออยู่บ่เพิ่มจักแพ็คมื้อเช้านี่
พอมาแต่คืนนี่แหละมาแต่หาที่แต่คืนนี่แม่
แต่ยัง
มีแต่เพิ่มน้ำแข็งนั่นแหละเพิ่มน้ำแข็งก็ไปซื้อ อะไรวะ แก้วน้ำเนี่ยไหมที่นี่
จอกพลาสติกบ่
แม่ กับกระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่กับแพรเช็ดโต๊ะอยู่ใน
โดย น้ำในเฮาก็คันว่าบ่พอก็เดี๋ยวบ่เชียงบัดออกไปรับลูกแล้วสิซื้อเขามาอีก
ได้อยู่
พออยู่บ่
ซื้อมาก็ได้ซื้อมาก็
เนาะ
ไปเบิ่งก่อนมันอยู่ในพุ่นเด้ ไปเบิ่งตัว
เดี๋ยวจังเข้าไปเบิ่งเนาะ
เด้อ
เพราะว่า เพิ่นมาเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้
มาเรื่อย
คือมาทีเดียวเลยได้อันนี้จนฮอดจนแจ้งจนมื้ออื่นพุ่นแหละ
ๆสไตล์มาเรื่อยๆอยู่
เพราะว่าทั้งทีมงานเฮาอีกเนาะแล้วก็ทางหน่วยกู้ภัยนำแล้วก็ที่เฮาแผ่บุญนำเพิ่นนั่นแหละ
แม่ที่ช่วงเลงพุ่นดอก
ทางหมู่บ้านมักกะทันเนาะบ่เห็นจักคน
ที่มาอยู่เบิ่งยามช่วงแรงๆ
ยันช่วงแรงเนาะ
แม่
เป็นวัดบ่
เป็นวัดอ่ะ
ข่อยว่าเป็นได้ข่อยนะ
เป็นวัด
โอ้
คนสิหลายจังน้อยย่อข้าวเที่ยงนี่เนาะ
เนาะข้าวเที่ยงได้จักน้อยพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอชมเบิ่งนำกันบรรยากาศนำกัน
จังน้อยจังน้อย
นี่ก็สิเป็นโซนเฮาบ่ตั้งอีบ่ยามว่าเนื้อที่มันบ่วิด
เพิ่นเอาไปใช่
พุ่นแหละ
คือมีอยู่
คือว่าแล้วไปนั่งพุ่นก็ได้เนาะ
พุ่นได้แต่ว่าอยู่นั่งนี่
แต่ว่านี่มันแป้นอยู่นี่เนาะ
เป็นเด้
มากลางนะจัก2-3มันนี่ เพราะว่าเนื้อที่ในพุ่นเต็มแล้วนี่
แน่เพิ่นหาบมาโมบุญโมทัน
ก็ โคตรได้เลาะ
มาขายบ่ หรือว่าแนวใดน่ะ?
มาขาย
<laughs>
มาขายบ่?
โอ้
อ๋อ มาแผ่บุญนำเนาะ มาแผ่
มาขายพร้อม
มาโมบุญ
มาขายพร้อม
แล้วก็มาขายนำ
ปวดแล้ว
บ่ว่าแล้วพี่น้องเนาะ
ขายพร้อม
ขายนำเนาะ แม่นนั่นแหละ
คักเลยเนาะ ก็ท่าอยู่แบบนี้
เนาะ น้ำนี่แหละมันอยากเปียกๆ พี่น้องเอ้ย
เปื้อนแฮง
เปื้อนแฮงเนาะ
เปื้อนเลยนะ
โอ้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อเนาะ เพื่อในการจราจรในการนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันอยากเปื้อนแน่เนาะ บ่อำนวยสะดวกพอปานใด
ฝนรินเบิดมื้อคืน
ฝนริน ฟ้าฝนตกเนาะ
คักแน่เนาะ
ก็เลย
เด้ อาจารย์เพิ่นมาเลย
พระมาเนาะ
แม่น
เอา เจ้าพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเดี๋ยวเข้ารับชมเบิ่งทางในก่อนบัดนี้เนาะ กองบุญ แล้วก็เตรียมหยาดน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ ที่ได้ร่วมบุญนำกันกับทางพ่อตาเนาะ สาธุโมทนาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย จนแล้วจนทั่วเนาะ ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย หยาดน้ำรับพรเนาะ พุ้นแหละเข้าไปใน หลังจากจบแล้วก็ทางพระเพิ่นฉันข้าวฉันน้ำแล้ว แล้วก็สิได้ย่อข้าวย่อน้ำญาติพี่น้องที่เพิ่นมาร่วมทำบุญนำนี้เนาะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งทางในพุ้นก็สิเป็นโซนเสีย เพิ่นฮ้องว่าเสียค่าประกันภัย
เก็บอยู่นี่เลยเนาะ
เก็บอยู่นี่เลยเด้
เก็บอยู่ในงานนี่เลย
เพราะว่า
ค่าไฟฟ้าพร้อม
เก็บค่าไฟฟ้า ค่ามิเตอร์เนาะ จบอยู่นี่ทีเดียวเลย
แม่น
เพราะว่าเป็นจุดที่รวมพลกันสิเว้ากันเนาะ
รวมพล
เพราะว่าคนส่วนหลายเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นา เพิ่นบ่มีโอกาสมาเลย
มาดักกันอยู่นี่เลย
ถือโอกาสนี่พอดีเลย จ่ายเงินกระเป๋าจกเลยนี่เลย
คันว่าเป็นปลาก็ต้อนมาโต่งนี่แล้วนะ
ต้อนอยู่นี่เลย จบเลยเนาะ
เข้าท่า เข้าท่า
เอาเนาะ พอดีอันรบกวนทางบอดี้อีกยอดหนึ่งเด้อบอดี้เด้อ โอนให้แน่ ทางแม่ใจดีเนาะ เพิ่น
โอ้ นี่บ่
ทำบุญนำพ่อตา โดย
2,000 กับ 40 บาท
โดย ทางบ่เชียงก็สิได้ เดี๋ยวเข้าไปรอเบิ่งก่อน จะเน้น เดี๋ยวถามทางลูกเมียนี่แหละพี่น้องว่าขาดหยัง เดี๋ยวสิได้เอาเงินจำนวนนี้เดี๋ยวซื้อมาเลย
อ๋อ เพิ่นฝากมาโมทนาบุญนำบ่
โดย เพิ่นว่าแล้วแต่ทางลูกๆ แล้วแต่ทางบ่เชียงสิจัดการเองเด้อว่าซั่น
เดี๋ยวโอนให้แป๊บนึง
โดย
โอนก่อน
วันนี้ก็เที่ยงในช่วงบ่ายๆ ก็สิได้
2,040 บาท
ออกไปพุ้นแล้วพี่น้องเนาะ
คือว่าเราให้โอนบัญชีตัวนี้
ไปเนาะพี่น้องเอ้ย พุ้นละบัดนี้
ผู้ใดบาทที่นี่ เจอละ โดยเอ้ย อันนั้นก็
ตัดภาพมาอยู่โซนในเฮือนบาดนี้พี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องเพิ่น ป้าโตพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศนำกันเนาะ หลายแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย เนื้อที่จนรับบ่ไหวนี่เนาะ ข้างนอกก็หลายเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แหละเนาะ กำลังรับศีลห้ากำลังนี่อยู่
โดย อัน ศูนย์อยู่อุบลซั่นบ่แม่
เข้าไปบ่ถึงพี่น้องเอ้ย สຽงบ่ได้ยินพระสวดพี่น้องเด้อเนาะ อยู่ไกลแน่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามัน
กำลังรับศีลห้าอยู่เนาะ
แม่น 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 แม่น
นั่นแหละเนาะ แต่ละผู้แต่ละคน
คนนั่นมี เฮาก็ฮู้อยู่ ศูนย์เฮาก็ฮู้ มีศูนย์โดยเฉพาะเลย
เนาะ พาข้าวส่งต่อเนาะ ทั้งเบิดนี่มีจักพาก็ทั้งเบิดแม่ หกบ่
หกพา หกพา หก เจ็ด แปด เก้านะ
เก้าพาเนาะ
นี่พาหับเพิ่นมาแต่ป่า
อ๋อ
น้ำหวานเอาไป
น้ำหวานนี่ก็แม่นเนาะ ว่าของหวานพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ นี่ก็สิเป็นต้น ต้นมีพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดบุญนำ อันนี้ก็สิเป็นต้นแบงค์ 10,000 กีบ แล้วก็แบงค์ 500 กีบเนาะ ต้นละ 1 ล้านกีบพี่น้องเอ้ย เป็นทางเจ้าภาพเนาะ ทางแม่ดาวทวี แล้วก็ทางพ่อสินทวีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กองบุญนี่แหละพี่น้อง มีอยู่สองกอง อ่ะเนาะ รับพร แล้วก็ถ้าเพิ่นฉันข้าว แล้วก็แม่นย่อข้าวย่อน้ำให้พี่ให้น้องที่มาร่วมนำกันนี่แหละ แม่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย บ้านเดียวเบิดเลยแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็มีสองบ้านเนาะ บ้านโคกป่าหวาย โอ้ เนาะ ทางนี้ก็ตั้งลูกเต้าเนาะ
ลูกหลานเตะจกปาก
โอ้ บ่ได้เฮียนบ่ลูก
ไปอยู่ มื้อนี้บ่ได้ไป
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ ฟ้าฝนตกเนาะ บ่ติแหล้วเนาะ ถนนหนทาง มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ เอ้า เดี๋ยวจั่งวันจันทร์จั่งเฮียนต่อ อ่ะเนาะ เตรียมบัดนี้ พี่ก่อนบัดนี้เนาะ เตรียมน้ำ เตรียมน้ำ หยาดน้ำเด้อ น้ำหยาดเนาะ หยาดน้ำเด้อ เด้อ โอ้ ช่างเตี้ยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลั่นคล่อง แม่น้องเปลว เนาะ ใช้เนาะ น้ำในเฮาเบิดส่ำนี้บ่
เพิ่นก็เห็นเพิ่นจมออกนอกน้ำกินนี่
เรือ ยังมีอยู่บ่
ก็ว่าเพิ่นจมไปกิน
อันนั้น
ได้จะออกไปเบิ่งอีกก็ได้
ว่าสิ อันนั้นก็สิซื้อน้ำมาเพิ่มอีก มาเพิ่มอีกก็ได้เนาะ มาเพิ่มอีกจัก 20 เนาะ เพราะว่ายังอีกมาหลายอยู่เด้ ทางทีมงาน อ่ะ เบิ่งแล้วก็สิเป็นน้ำเป็นในนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นซุปซูเนาะ เป็นลูกอม เป็นขนม นมเนยต่างๆ นี่แหละเนาะ โดย เอาเนาะ มีแต่ว่าก็อันนั้นละบาดนี้พี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นก็สิได้กรวดน้ำบาดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าสักที หยาดน้ำเด้อพี่น้อง ตัดภาพมา อ้าว ร้อย มานี่
แจ้งดี
สิวดิ
อยากอยู่ไกลนี่เด้อ บ่ค่อยเห็นปานใดครับ ยังนะ <laughs> ตกใจข้องพี่น้องเอ้ย ทางศิรวัตรเพิ่นลั่นแฮงรถ มีโฮแน่จักหน่อยกินนี่ เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำบาดนี้เนาะ เด้อเนาะ เอาออกมาข้างนอกพี่บาดนี้ ทางแม่ครัว เด้เกิดบาดนี้เนาะ โอ้ เบิ่งเด้อ เกิบพี่น้องเอ้ย นี่
ชอบมาใช่ไหม
เฮ้นี่ เกิบบ่เห็นซ้ำบาดนี้อยู่ไสนี่ อยู่นี่เนาะ เห็นแล้ว ทางย่าเพิ่น เด้อ เนาะ เป็นพวกลาบพวกก้อย
ยังบ่หลายเนี่ยนี่ เบิ่ง อาจอนี่
อาจอ
เด้อ เด้อ
บาดนี้เนาะ ยายน้ำเด้อ ยายเข้าบาดนี้เนาะ ทางเตี้ย มันก็สิเป็นโซนนี่แหละพี่น้อง อยู่ข้างในอันนี้เนาะ ข้าวกินน้ำเนาะ พุ้นแหละ ข้าวพุ้นเด้อ เสาไล กินข้าวเนาะ ข้าวเที่ยง เอาเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนทางแม่ครัวจัดแจงนี่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำ ถ่ายอยู่นี่แหละเนาะ จบแล้ว เอานี่ไงนะ เนาะ ยายผัก กับข้าวกับน้ำ แก้วเคยเนาะ สองก้ำสองฝ่ายพี่น้องเอ้ย ซอยกัน ยกให้เลยนี่ เป็นพระเอกเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ปานนั้นบ่
เอารอได้นี่ ของแท้ได้นี่พี่น้องเอ้ย ดูแลงานเนาะพี่น้องเอ้ย รับผิดชอบตั้งแต่ต้นจนจบ ทางช่างเตี้ยนี่ โอ้ ถือว่าสุดเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าฝนก็เริ่มปรอยๆ ลงมาอีกเลย เนาะ พุ้นละ อยู่โซนในเพิ่นก็มีอยู่โต๊ะเต็นท์กัน ไป น้องเปียว ได้พุ้นละ มีนี่ กับข้าวเฮานี่สิมีพวกตำบักหุ่งพี่น้องเนาะ ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ แล้วก็ลาบ ลาบหมู ลาบงัวเนาะ เป็นผัก เป็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย เนาะ ให้เข้า เดี๋ยวมีนี่ตำบักหุ่งก่อนนี่เนาะ เห็นแล้วก็น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ไปเนาะ เบิ่งมีอยู่สองโซนเนาะ ทางในพุ้นอีกโซนหนึ่ง ทางในนี่จะเป็นทางผู้อาวุโสพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางผู้เฒ่านี่จักหน่อย วัยรุ่นนี่สิอยู่ข้างนอกเนาะ งานนี้ก็ยกให้ทั้งพ่อครัวแม่ครัวเฮาพี่น้องเนาะ รับหน้าที่ ถือว่าซอยกันแบบว่าคนละไม้คนละมือเนาะ เสียสละในหน้าที่การงานเนาะ มาซอยกัน นี่แหละเนาะ เนาะ น่าจะครบแล้วบัดนี้เนาะ โซนนี้เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งแยงนำกัน เป็นมื้อตั้งมื้อโฮม มื้อเอาทำบุญนำกันเนาะ ไปจักโมงช่างเตี้ย ช่วงอันนั้นนะ ไปเก็บดูก
บ่ายๆ เนาะ
ช่วงบ่ายจักหน่อยนี่บ่
แม่น เฮาหลังจากว่าฉันข้าวแล้วก็เฮาก็เตรียมตัว
กินข้าวกินน้ำแล้วก็แม่นกะเกียมเลยเนาะ แม่น อ๋อ โดย โดย ดีแต่ว่าเนาะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานี่เพิ่นมีงานมีการนี่เพิ่นสามัคคีกันดีเด้ ถือว่ายอมรับอยู่พี่น้องเนาะ สามัคคีซอยกันจนแล้วจนทั่ว มีหยังกะซอยตามกำลังศรัทธาเนาะ
มานั่งก่อนเด้อ นั่งโต๊ะทางนี้ก็ได้นี่
เด้อ บาดนี้เนาะ ทางบ่ดีเนาะ กะแลมบ่ได้แจกบ่ กะแลมแหละ
กะแลมนำตู้เย็นได้
กินอิ่มบ่ กินอิ่มเพิ่นเมือเลยได้
บ่เป็นหยัง เมือก็บ่ได้กิน
เอาเนาะ เอา กินข้าวกินน้ำเด้อ นี่แหละบรรยากาศ ไปๆ เนาะ มาเบิ่งทางนี้ก่อน ใช่นะ ก่อยเด้อ มันเปื้อนได้พี่น้องเอ้ย มัน
เสียงนั่งก่อนเด้อ
พระราชล่มได้เนาะ ทางลุงเฮิมก็ไปลายหนึ่งเลยได้ พระราชเมื่อคืนนี่ พระราชล่ม ฟ้าฝนก็ยังบ่ทันได้หยุด
ใช้มาพริกว่าน่ะ
ตำบักหุ่งมาพี่บ่
มาให้แขกนี่
แขกก็ได้เลยเราอะ
เอาเด้อ
ที่ได้นี่ ตำให้พร้อมได้ฮะ
ไปมาตำเองนะกะโยม ไป
ใส่ เขาเนาะ ข้าวลาบ แล้วก็คือว่าแกงหน่อไม้นำบ่
มีเบิด มีครบเซ็ต
มีนี่ก็มีผักบุ้งนำพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งทางน้องหมูเพิ่นหนึ่งกระสอบเมื่อวานนี่ เล็ดให้ เนาะ เป็นหมากหุ่งหมากฮอยพี่น้องเอ้ย ทั้งพี่น้องหมู่บ้านหมากกะทันเพิ่นเอามาฝากร่วมทำบุญนำ คนละสอบสองสอบ คนละหน่วย โอ้ เนาะ ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย
จ้อย แกงหน่อไม้นำแม่ จ้อย แกงหน่อไม้มานำเลย
เด้อ น้ำในเด้อ อยู่นี่เด้อ นี่แหละน้ำในนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวช่วงตอนแลงๆ จักหน่อย เดี๋ยวเซ็งสิไปซื้อน้ำมาเพิ่มอีกเนาะ เพราะว่าน้ำนี่สำคัญเลยพี่น้อง ทางในก็เบิดเลย เนาะ บัดนี้ก็พี่น้องเอ้ย ก็ผู้คนก็สิประมาณนี้พี่น้อง ปกตินี่คนสิหลายกว่านี้อยู่ เพราะว่าเป็นช่วงลงไฮ่ลงนาเนาะ ลงไฮ่ลงนาก็มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงพี่น้องเอ้ย อ๋อ แกงหน่อไม้หอมห่วยๆ โอ้ แท้นี่เนาะ
ว่าทุกอย่างนะป้าจ้อย
หอม หอม หอม
แล้วก็บ่มีมือ แล้วก็ถือว่ามือเดียวเลย
แกงหน่อไม้นี่กลิ่นหอมมาแต่ไกลๆ เลยเนาะ ระดับแรกนี่แม่นผักยานางบ่พี่น้องนะ ผักกะแยง โอ้ เนาะ เอา ซอยกันเด้อ นี่แหละพี่น้องเนาะ ไปแยงนำกัน ไปเนาะ เบิ่งเวลาแล้วก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงเนาะ สิได้เคลื่อนไปพุ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปป่าช้า ไปเก็บดูก ไปท่อนดูกเนาะ แต่บ่เสียงนี่เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้เมือส่งทางย่าเพิ่นก็อาจจะได้ไปอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนก็ตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันหยุดทันหย่อนอยู่ ไปซะเนาะพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่เสียงก็มาแจ้งเพิ่มเติมเนาะ มีทางผู้ใหญ่ใจบุญฝากร่วมมาทำบุญนำงานพ่อตาเนาะ หรือว่าทำบุญกองข้าวพี่น้องเอ้ย กองข้าวแจกข้าวนี่แหละพี่น้องเนาะ ทางแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ สิได้เอาเงินจำนวนนี้ซื้อน้ำซื้อในมาให้ญาติพี่น้องเพิ่นมาร่วมงานนี่แหละพี่น้อง ถือว่าได้กินได้ทาน ได้บุญนำกันเนาะ แล้วก็ทางศรัทธาจากแม่ลาวี แล้วก็ทางพ่อสินทวีเนาะ พร้อมด้วยครอบครัว อยู่ทางต่างประเทศพุ้นแหละพี่น้องเนาะ สิได้ไปออกไปซื้อน้ำซื้อในคือกันพี่น้อง ร่วมสมทบนำกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา มีแต่ว่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณ สาธุอนุโมทนาบุญนำญาติพี่น้องเนาะ บ้านใกล้เฮือนเคียงเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เสียสละในหน้าที่การงานของตัวเองมาเบิ่งแยงนำกัน งานของทางพ่อตาให้สุดสิ้นไปลุล่วงไปอย่างด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ สาธุเด้อพี่น้องเด้อ บุญฮักษาเทวดาคุ้มครองเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในคลิปหน้าต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ จะได้ถ่ายบรรยากาศเนาะ เรียงตามลำดับให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันจนงานจนแล้วจนทั่วพุ้นแหละพี่น้องเนาะ สำหรับทางหมู่เชียงกัน สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ่ดีนำเนาะ
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย